ได้ว่า ผมกลับมาแล้วผมอยู่ทั้งคนผมทนเห็นพี่น้องลำบากไม่ได้จะตั้งตำแหน่งให้ตัวเองหลังจากที่ได้เงินเดือนเดือนเจ็ดร้อยผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าเป็นคนสทรแปลว่าอะไรรู้ป่ะตำแหน่งสทรเสือกทุกเรื่อง จาก การแต่งตั้งยกย้ายเที่ยวนี้แล้ว นายกอิงบอกว่า จะต้องจัดการเด็ดขาด ทั้งพนันออนไลน์ ทั้งไอ้ call center ที่หลอกลวง ทั้งหวยเถื่อน ทั้งหลาย ก็ จะก็จะทำให้คนไทยเนี่ย ไม่ต้องถูกหลอกไม่ต้องงมงายกับสิ่งเหล่านี้ จะได้อยู่กับ การทำมาหากินนะครับ ก็เราจะช่วยกันเต็มที่เพื่อหนึ่ง หลักการก็คือหนึ่ง ทำให้หนี้เบาบางลง สอง สร้างโอกาสให้ทำมาหากินได้มากขึ้น สามส่งเม็ดเงินลงสู่ทุกพื้นที่ เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วยาเสพติดไม่ต้องห่วง อย่าลืมนะ บอกพ่อค้ายาด้วยมาเดินขายยาแถวเนี้ย บอกทักษิณมาแล้ว ถึงถึงจะแก่ แต่ ถึงถึงถึงจะแก่แต่หัวใจสะอ่อนอยู่ นะ ก็ พี่น้องบอก บอกลูกหลานนะ นี่ลูกหลานต้องเต็มใจที่จะเข้าการบำบัดถ้าคนที่ติดยา ถ้าการบำบัดเนี่ยมันจะหายถาวร ถ้าไม่บำบัดหักดิบเนี่ยเดี๋ยวมันยาเสพติดมามันก็ไปอีก นะเราจะพยายามบำบัด วันนี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมทวีก็ฟิต นะครับ พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็สามัคคีกันดี นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เบาใจได้ว่า ผมกลับมาแล้วผมอยู่ทั้งคนผมทนเห็นพี่น้องลำบากไม่ได้ ก็เลย จะตั้งตำแหน่งให้ตัวเอง หลังจากที่ได้เงินเดือนเดือนเจ็ดร้อย ผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าเป็นคนสทร แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ตำแหน่งสทร เสือกทุกเรื่อง เห็นอะไรน่ารำคาญก็ต้องต้องตะโกนโวยวายในฐานะประชาชนคนชราหน่อย คนแก่ชอบบ่นนะขี้บ่น คนแก่ขี้บ่นบ่นตลอด ไม่มีใครฟังก็บ่นให้ลูกสาวฟังก็ได้ <laughs>